น้องโป๊บเลเวล1 advance นะคะ 27 8เพิ่ม8พอไหมครับ ไม่พอมองหาเพื่อน เพื่อนของ8คือเท่าไหร่
เพื่อนของ8คือ2
มี2ให้หักไหม ถ้ามีหักเพื่อนออกแล้วอย่าลืมใส่10
4
โจทย์ตัวต่อไปลด6ลด6พอไหม ไม่พอมองไปทางซ้าย
กับ10
หัก10ออกแล้วกลับมาใส่อะไร
เพื่อนของ6เป็น4
เซต0ตอบเท่าไหร่ครับ
29
ตอบ29ถูกต้องครับ ข้อต่อไป 44 ลด5ลบ7เซต0ตอบ
32ครับ
32ถูกต้องครับ 45 ลบ3ลบ5เซต0ตอบ
37ครับ
37ถูกต้องครับ เก่งมาก